สวัสดีครับวันนี้นะ นี่จากน้องโดริอ่านนั่งรถไฟวันนี้น้องโทะริจะพาเพื่อน มาฉีดวัคซีนเดือนนะครับโควิดเข็มที่1แล้วเราจะเข้าไป ในสถานีบางซื่อกันนะครับ
น้องโทริกลัวไหมครับฉีดวัคซีน
กลัว
กลัวกลัวอะไรครับ
ตาย ก
อะไรนะคะลูก
ลัวมากกว่าไข้หวัดไข้หวัดเนี่ยเหมือนแค่โดนเหมือนโดนแมลงหนีบแค่นั้นเอง
อ๋อ
ไข้หวัดแค่เหมือนโดนกัด แค่เหมือนโดนคนกัดแต่อันนี้มันน่าขนลุกกว่า เห็นแม่บอกว่าแม่เคยเกือบ
แม่บอกไง
แม่ บอกว่าแม่เกือบตายเลย
เหรอ
วันนี้แม่จอยพาน้องโทริมาฉีดวัคซีนโควิดเข็มที่1นะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้ลงทะเบียนล่วงหน้ากันมานะคะ แต่เราสามารถ walk in ค่ะ แล้วก็มารับบัตรตรงนี้เข้าในงานได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
เป็นไรคะ
กลัวไม่ตายนะ ไม่ตายใช่ไหมแม่ ไม่ตายนะ แค่เจ็บใช่ไหมแค่เจ็บใช่ไหมเจ็บใช่ไหม
ไม่ใช่อ้าวมาถามพี่เขาดูดิเสื้อน้ำเงินอะ
พี่คะฉีดวัคซีนไม่เจ็บใช่ไหม
ไม่เจ็บครับ
แล้วตายไหม
ไม่ตายครับ
ว่าฉีดแล้วตาย
ไม่ตายครับ
หลังจากเรากรอกประวัติกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มายืนยันตัวอีกรอบนึงนะคะ จากด้านในค่ะ จะให้ยื่นบัตรประชาชนพร้อมกระดาษขาวนะคะ เดี๋ยวเรายื่นเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ
ไม่ ไม่ต้องกลัวค่ะลูก เจ็บนิดเดียว
แผลแน่เลย
เป็นไรนะ
ก็คิดว่าเจ็บจนเป็นแผลเลย
ไม่เป็นหนูไม่มีใครเป็นแผลเลยจริงๆที่นี่ฉีดเบากว่าที่อื่นหลายเท่ามาก
นี่โทริเรื่องที่โทริชอบใช่ไหมลูก
ดูมาท่าโมท่า มาท่ามาลูกมา
แต่ฉีดวัคซีนไม่กลัวใช่ไหมคะ
1 2 3 3
เสร็จแล้วเจ็บป่ะ
อ่ะยกนิ้วให้เพื่อนหน่อยแล้วลูกเยี่ยม
ติดพลาสเตอร์สีฟ้าสีฟ้า ไป
อ่ะเดี๋ยวถ่ายพลาสเตอร์ก่อนไปยืนถ่ายไปก็
ได้เวลาครบแล้วเนาะ เป็นไงบ้างคะน้องโทริ
ฉีดวัคซีนเหรอโคตรเจ็บเลยอ่ะ
อ๋อ
ยังกับมีใครเอาไม้มาทิ่มเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เหมือนโดนไม้มาทิ่มเลยอ่ะ
ฉีดวัคซีนที่นี่กับฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลอันไหนดี
ฉีดวัคซีนไข้หวัดนะสบายแค่โดนมัน
อะ
เจ็บน้อยกว่า
ไป
วันนี้แม่จอยกับน้องโทริขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งที่ช่องน้องโทริพานั่งรถไฟให้ด้วยนะคะ